ค่ะ
คำว่าการันตีว่าปลอดภัยสูงสุดหมายความว่ายังไงครับ
ก็คือรับประทานได้โดยที่ไม่มีการตกค้างในร่างกายค่ะ
ครับ
อ๋องั้นถ้าเราทานปริมาณมากเกินก็
อืม
สามารถที่จะขับออกปริมาณการรับประทานที่แนะนำต่อวันเนี่ยนะคะก็คือไม่เกิน10
ครับ
กรัมต่อวันนะคะ
รู้สึกกรัมนี่ถือว่าเยอะ
อืม
ค่ะ
นะ
รู้เยอะจริงๆเอาจริงๆเท่าเอาความเข้าใจของผมนะว่าจริงๆถ้าบอกว่าคอลลาเจนมันคือโปรตีนเนี่ยจริงๆเรากินโปรตีนวันหนึ่งเยอะกว่านั้นเยอะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ทานทุกวันอยู่แล้วเนอะ
ค่ะ
ใช่
คือเราทุกวันนี้เราเข้าใจว่าเราทานโปรตีนเยอะเมื่อเทียบกันแล้วจริงๆเนี่ย มันต่างกันมากเลยนะคะถ้าเราทานเนื้อหมู100 กรัม
ครับ
ค่ะ
กลับมาทานคอลลาเจน100 กรัมเนี่ย
อืม
เราจะได้ปริมาณ ในส่วนของโปรตีนหรือว่ากรด amino acid ที่มีความจำเป็นต่อร่างกายเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยมีความแตกต่างกันอย่างมากเลยนะคะ
ไม่เท่ากันเหรอคะ ค่ะ
อืม
เพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยเมื่อทานปริมาณเท่ากับเนื้อสัตว์
ครับ
ค่ะ
เลยนะคะสมมุติว่าใน100 กรัมเลย
ค่ะ
อืม
ทานคอลลาเจน100 กรัมเนี่ยเราก็จะได้โปรตีนเนี่ยทั้งหมดประมาณ90 กว่าเปอร์เซ็นต์ถ้าทานเนื้อหมูขีดหนึ่งเนี่ยนะคะ
ครับ
ต้องเป็นแบบแห้งด้วยนะคะก็จะได้แค่ประมาณ
ค่ะ
25% เท่านั้นเองค่ะ
25%อย่างเนี่ยโหลนี้นี่คือคอลลาเจน100%เลยฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ธรรมชาติเลยค่ะ
เป็นเพียว 100%
เป็นเพียว
เออ
100% เลยค่ะ
ไม่มีแป้งปนไม่มี
ไม่มีแป้งปนแล้วก็ไม่มีไขมัน
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลารับประทานเนี่ยเราจะได้โปรตีนล้วนๆเลย
อืม
ค่ะ
ไม่มีน้ำตาลไม่มีแป้งค่ะ
อ๋อ
อ๋อคือเวลากินเนี่ยมันไม่ต้องผสมกับอย่างอื่นใช่ไหมสามารถกินได้100%เลย
สามารถทานได้ 100% เลยเพียง
ครับผมแล้วถ้าเวลาผมดูในโฆษณาเนี่ยผมก็จะรู้สึกได้นะว่าโอ้ไอ้หนุ่มก็ผสมคอลลาเจนนี่ก็ผสมคอลลาเจนใช่
เออเดี๋ยวนี้อ่ะเดี๋ยวนี้ผสมเยอะมาก
เปิดนิตยสารเอาอีกแล้วมาคอลลาเจนอีกแล้วคือมันความรู้สึกมันแบบว่ามันกลายเป็นการโฆษณาแบบโอเวอร์มากเกินไปหรือเปล่า
อืม
จริงๆแล้วในคอลลาเจนเองเนี่ยมันมีประโยชน์จริงค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
แต่มันจะต้องรับประทานให้ได้ตาม dosage ที่เหมาะสมด้วยมันถึงจะเห็นประโยชน์จากคอลลาเจนได้ค่ะ
ครับมันมีอะไรยืนยันรับรองอะไร
ประโยชน์ของคอลลาเจนที่
อืม
สถาบันในต่างประเทศหลายๆสถาบันเนี่ยก็ให้การรับรองว่า
อืม
คอลลาเจนเองเนี่ยสามารถที่จะไปช่วยฟื้นฟูในส่วนของกระดูกข้อต่อต่างๆให้มันมีสภาพดีขึ้นมาก็อย่างเช่นสถาบัน
ครับ
Tufts Medical School
อืม
ค่ะ
แล้วก็ Harvard Medical School ใน
ครับ
สหรัฐอเมริกานะคะ
เขาทำการวิจัยยังไงบ้างคะ
อืม
ก็ทำการวิจัยโดยการที่ให้คนไข้นะคะ
ค่ะ
สแกนตัวข้อเข่า
ครับ
โดยเครื่องสแกน MRI
อืม
ค่ะ
ก่อน
ครับ
ก่อนรับประทาน
นะคะ ก่อนรับประทานคอลลาเจนอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วพอหลังรับประทานคอลลาเจนอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็มาสแกนอีกรอบหนึ่งก็จะเห็นภาพเปรียบเทียบได้เลยว่าข้อเข่าเนี่ยมี
ค่ะ
อืม
ความสมบูรณ์มากขึ้น
แล้วมีอาการอะไรไหมฮะที่เดินเข้ามาหาคุณทิพย์แล้วบอกว่าเฮ้ยผมมีปัญหาแบบเนี้ยเออคอลลาเจนช่วยได้ไหม
หรือว่ามาปรึกษา
ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นอาการในเรื่องของโรคต่างๆซึ่งมีผลกระทบในเรื่องของข้อต่างๆของกระดูกอย่างเช่นโรคเกาต์หรือว่าโรครูมาตอยด์ซึ่ง
ครับ ครับ อืม
ค่ะ
มันก็เป็นการช่วยบรรเทา
ครับ
ทำให้อาการเนี่ย คือเรียกว่าเจ็บปวดน้อยลงแล้วก็อาการดีขึ้นมาได้อะค่ะ
อืม คือคนเป็นโรคเกาต์กับโรครูมาตอยด์เนี่ย
ค่ะ
ทรมานมาก
เวลาเดินหรือว่าจริงๆลุกขึ้นมาจากเตียงก็ไม่ได้เลยนะคือมันจะเจ็บมากใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่า
คือแบบนี้คือบรรเทาลง
บรรเทาได้
อืม
คนที่เป็นโรคเกาต์หรือรูมาตอยด์หรือคนที่เป็นข้อเนี่ย
ครับ เออ
ขออย่างเดียวขอไม่ปวดเดินได้โอเคเลย
เออ ครับผม
ค่ะ
เออจริงๆคือแม่วี
จริงโรคยังมีอยู่ไม่เป็นไรนะใช่ไหม ครับ
ขอแค่แบบว่าเดินแล้วไม่ปวดนั่งแล้วไม่เจ็บ
อืม
โอเคเลยนะเขาโอเคเขามีความสุขเขารู้สึกด้วยซ้ำว่าเออเนี่ยมันหายแล้วเพิ่งทานไปแค่3
ครับ อืม อ๋อครับ
เดือนมาทานไปแค่3
อืม
เดือนเพราะตั้งแต่ออกรายการของเราแหละ
ครับ
ลองปั๊บเออมันก็หายปวดไอ้เรื่องอาการหายปวดเนี่ย
ครับ
การันตีว่าได้ผลจริง
อืม
แต่เรื่องของยังไม่เคยไปเช็ค
ครับ
ยังไม่เคยไปสแกนเครื่องว่าแบบว่ากระดูกเข่าเป็นยังไงยังไม่เคยเพราะฉะนั้นก็เลยยังไม่รู้
ครับ จะมีอีกอันนึงก็คือ วัยรุ่นนะครับเขาจะเดินเข้ามาที่คลินิกแล้วถามว่าสามารถช่วยเรื่องผิวได้จริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าจริงๆแล้วในผิวคนเราเนี่ยมีคอลลาเจนอยู่ถึงประมาณ 70-80% เลยนะคะ
ครับ
แล้วพอทานเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็สามารถที่จะเข้าไปสู่ผิวของเราได้เลยแล้วก็เข้าไปเสริมสร้างทำให้ผิวเราเองเนี่ยสามารถที่จะรองรับความชุ่มชื้นได้เพิ่มขึ้นนะคะทำให้ผิวเองเนี่ยสุขภาพผิวที่เคยแห้งกร้านหรือว่าเป็นขุยหรือว่าเป็นอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ที่มีปัญหา
เขา ใช่เขาก็สามารถที่จะเข้าไปฟื้นฟูให้มันกลับมามีสภาพที่แข็งแรงแล้วก็มีสุขภาพดีได้อะค่ะ
ครับ
อย่างที่คุณกิฟต์ได้ยืนยันว่าการรับประทานคอลลาเจนนั้น ร่างกายสามารถดูดซึมและเอาไปใช้ประโยชน์กับกระดูกและผิวพรรณได้จริง เช่นเดียวกับที่หลายประเทศทั่วโลกยอมรับ